สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องลักษณะเด่นและเอกลักษณ์ของการแสดงนาฏศิลป์ไทยกันค่ะ ลักษณะเด่นและเอกลักษณ์ของการแสดงนาฏศิลป์ไทยนั้น จะมีหน้าตาเป็นแบบไหน และจะมีลักษณะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเริ่มติดตามกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ลักษณะเด่นและเอกลักษณ์ของการแสดงนาฏศิลป์ไทย ควรมีองค์ประกอบสำคัญที่สามารถสะท้อนให้ผู้ชมได้เห็นถึงความงดงาม เอกลักษณ์ และคุณค่าของการแสดง ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความไพเราะงดงามของบทกลอน บทประพันธ์ที่ดีย่อมมีความไพเราะในด้านภาษา บทประพันธ์ประเภทบทร้อยกรองที่มีสัมผัสนอก สัมผัสในคล้องจองกัน มีการเล่นคำใช้ถ้อยคำสำนวนที่มีความหมายลึกซึ้งกินใจ ทำให้เห็นบุคลิกลักษณะของตัวแสดงได้อย่างชัดเจน สอง ความงดงามของผู้แสดงและกระบวนท่ารำ ผู้แสดงควรมีรูปร่างสวย บุคลิกภาพ และลักษณะท่าทางเหมาะสมกับบทบาทที่ได้รับ มีความสามารถในกระบวนท่ารำ สามารถถ่ายทอดเนื้อหา และอารมณ์ความรู้สึกในบทบาทที่ตนได้รับออกมาอย่างถูกต้องชัดเจนค่ะ สาม ความงดงามของเพลงดนตรีและการขับร้อง คือ ความไพเราะของเพลงที่บรรเลงประกอบการแสดง ซึ่งนักดนตรีสามารถบรรเลงได้อย่างมีอรรถรสตรงกับความหมาย อารมณ์และความรู้สึกตามที่บทประพันธ์กำหนดไว้อย่างยอดเยี่ยม เพลงที่นักร้องเป็นผู้ขับร้องนั้น ต้องสามารถสื่อความหมาย อารมณ์ และความรู้สึกให้คล้อยตามไปกับผู้แสดงและเสียงเพลงได้ และสุดท้ายนะคะ สี่ ความงดงามของฉาก แสง เสียง เวที และอุปกรณ์การแสดง การจัดฉาก อุปกรณ์การแสดงบนเวที แสง เสียง ควรมีคุณภาพ เช่น ฉากต้องมีความสวยงามสมจริงตามลักษณะทางสถาปัตยกรรม หรือสิ่งที่มีในธรรมชาติ มีรูปทรง เป็นต้นค่ะ เรียกได้ว่าการแสดงนาฏศิลป์ไทยนั้นมีลักษณะที่โดดเด่นไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ครูฝ้ายก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ